ก่อนอื่นนะครับเราสองคนนะครับ ก็รู้สึกดีใจนะครับที่ได้รับหน้าที่เป็นพิธีกรในการดำเนินรายการในช่วงของพิธีเปิดโครงการสืบสานศิลปวัฒนธรรมครั้งที่ 5 นะครับและโครงการ Current Issue in Marketing ครั้งที่ 5 ครับ
ค่ะ ซึ่งสำหรับในวันนี้นะคะดิฉันสุวิตาพฤกษาอภรณ์ค่ะ
วสันต์ คณพรครับ
ค่ะเราทั้งสองคนรับหน้าที่เป็นพิธีกรนะคะสำหรับการเปิดโครงการศิลปวัฒนธรรมครั้งที่ 5 ในวันนี้นะคะ
ครับพวกเราในนามตัวแทนของคณะกรรมการดำเนินงานนะครับต้องขอกล่าวต้อนรับ ทุกท่านนะครับและขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับที่ได้กรุณาให้เกียรติมาร่วมงานพิธีเปิดโครงการสืบสานศิลปะวัฒนธรรมครั้งที่ 5 และโครงการ Current Issue in Marketing ครั้งที่ 5 ด้วยครับ
ค่ะซึ่งศิลปวัฒนธรรมนะคะก็ถือว่าเป็นเครื่องบ่งบอกนะคะถึงความเป็นชนชาติที่มีอารยธรรมนะคะและประเทศไทยค่ะก็ถือว่าเป็นประเทศหนึ่งนะคะที่มีศิลปวัฒนธรรมที่เป็นเอกลักษณ์นะคะถือเป็นความภาคภูมิใจอย่างหนึ่งของคนในชาติค่ะและควรแก่การอนุรักษ์สืบสานให้คงอยู่ตลอดไปค่ะ
และเนื่องในปีพุทธศักราช 2556 นะครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจะทรงเจริญพระชนมายุครบ 86 พรรษาในวันที่ 5 ธันวาคมนะครับ และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถนะครับ จะทรงเจริญพระชนมพรรษาครบ 80 พรรษา คณะบริหารธุรกิจและเทคโนโลยีสารสนเทศนะครับ จึงได้จัดโครงการสืบสานศิลปวัฒนธรรมครั้งที่ 5 ขึ้นนะครับ
ค่ะโดยมีวัตถุประสงค์นะคะเพื่อเป็นการเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถนะคะรวมถึงเป็นการให้คณาจารย์นักศึกษารวมไปถึงประชาชนทั่วไปนะคะได้มีส่วนร่วมในการเผยแพร่และสืบสานศิลปวัฒนธรรมอันดีงามค่ะ
และที่สำคัญนะครับยังเป็นการเผยแพร่และประชาสัมพันธ์นะครับภาพลักษณ์ที่ดีนะครับให้กับคณะบริหารธุรกิจและเทคโนโลยีสารสนเทศรวมถึงมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิของเราด้วยครับ
และนอกเหนือจากการจัดกิจกรรมการแสดงต่างๆนะคะในวันนี้นะคะเราก็ยังมีการจัดโครงการ Current Issue in Marketing ครั้งที่ 5 นะคะเพื่อเป็นการบูรณาการการเรียนการสอนกับงานด้านศิลปวัฒนธรรมนะคะโดยมีการออกจำหน่ายสินค้านะคะในรูปแบบ Retro Marketing นะคะการจัดกิจกรรมทางการตลาด Event Marketing นะคะแล้วก็การจัดนิทรรศการเทิดพระเกียรติด้วยนะคะสำหรับในงานนี้
ครับและนอกจากนี้หลังจากที่มีพิธีเปิดเกิดขึ้นแล้วนะครับเราจะได้ชมการแสดงพิธีเปิดชุดเบญจชนนีศรีสุวรรณภูมินะครับโดยนักศึกษาของคณะบริหารธุรกิจและเทคโนโลยีสารสนเทศรวมไปถึงการแสดงโขนเรื่องรามเกียรติ์ตอนพระรามตามกวางและตอนนางลอยนะครับจากวิทยาลัยนาฏศิลป์ลพบุรีนะครับเพื่อสนองพระราชสวนีสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถและการแสดงตลกจาก คณะนุ้ยเชิญยิ้มนะครับและทีมงาน รายการก่อนบ่ายคลายเครียดนะครับ
ค่ะซึ่งเชื่อว่าทุกท่านนะคะรอที่จะรับชมอยู่นะคะและอย่างที่ได้กล่าวไปในข้างต้นค่ะว่างานของเราจัดขึ้นทั้งหมด3วันด้วยกันนะคะโดยในวันพุธนะคะก็จะมีการแสดงจากนักศึกษาของคณะบริหารธุรกิจทั้ง4ศูนย์นะคะไม่ว่าจะเป็นศูนย์วาสุกรีศูนย์หันตราศูนย์นนทบุรีและศูนย์สุพรรณบุรีนะคะจะมาร่วมแสดงให้กับทุกท่านได้รับชมนะคะรวมไปถึงการแสดงคอนเสิร์ตจากศิลปินวัฒนาอนันต์รวมไปถึงลิเก ร่วมสมัยนะคะจากคณะวัฒนาอนันต์ด้วยนะคะ
นะครับ ครับผมใครชื่นชมหรือชื่นชอบลิเกคณะนี้ก็มาติดตามชมกันได้นะครับสำหรับในค่ำคืนพรุ่งนี้นะครับและนอกจากนี้ในวันพฤหัสบดีที่ 28 นะครับ พฤศจิกายนนะครับก็จะมีการแสดงวัฒนธรรมของนักศึกษาของคณะบริหารธุรกิจนะครับจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลทั้ง 9 แห่งนะครับ
ค่ะโดยสำหรับการจัดงานในครั้งนี้นะคะได้รับการสนับสนุนการดำเนินงานจากสโมสรนักศึกษาคณะบริหารธุรกิจจากสาขาวิชาต่างๆนะคะและกองบริหารทรัพยากรวาสุกรีค่ะ
นะครับในช่วงที่ผ่านมาเราก็ได้ชมการแสดงของนักศึกษาไปแล้ว2สาขาวิชานะครับก่อนที่เราจะไปชมในส่วนของการแสดงอื่นๆต่อไปนะครับเราก็จะขออนุญาตเข้าสู่ช่วงพิธีการนะครับซึ่งช่วงนี้ท่านผู้มีเกียรติรวมถึงท่านประธานในพิธีก็ได้เดินทางมาถึงณบริเวณงานแห่งนี้แล้วนะครับ
ค่ะ โดยสำหรับในวันนี้นะคะทางมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมินะคะได้รับเกียรติเป็นอย่างสูงค่ะจากท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะคะท่านสมทรงพันเจริญวรกุลนะคะท่านได้ให้เกียรติมาร่วมงานในวันนี้ด้วยค่ะ
นอกจากนี้ก็ยังมีนะครับ ท่านประธานหอการค้าภาคกลางตอนบนเขต1นะครับท่านสุวรรณภภูวบัณฑิตศิลป์นะครับแล้วก็จะมีท่านอธิการบดีนะครับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ไพศาลบุรินทร์วัฒนานะครับท่านรองอธิการบดีนะครับแล้วก็รวมถึงท่านคณบดีท่านผู้อำนวยการท่านผู้ช่วยอธิการบดีนะครับรวมถึงและ แขกผู้มีเกียรติและอาจารย์ทุกๆท่านนะครับ
ค่ะและในโอกาสนี้นะคะได้เวลาอันสมควรแล้วค่ะดิฉันขอกราบเรียนเชิญท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ไพศาลบุรินทร์วัฒนาค่ะได้ให้เกียรติขึ้นฟังคำกล่าวรายงานด้านบนเวทีค่ะขอกราบเรียนเชิญค่ะ และขอเรียนเชิญท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์สุรินยาแตงอ่อนนะคะท่านรักษาราชการแทนคณบดีคณะบริหารธุรกิจและเทคโนโลยีสารสนเทศได้กล่าวรายงานถึงวัตถุประสงค์ของการจัดงานในครั้งนี้ค่ะ
นะครับและในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญนะครับท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับท่านรองอธิการบดีท่านประธานหอการค้านะครับท่านผู้ช่วยอธิการบดีท่านรองคณบดีนะครับและ ท่านผู้อำนวยการสำนักส่งเสริมวิชาการและงานทะเบียนท่านผู้อำนวยการกองบริหารทรัพยากรวาสุกรีครับด้านบนเวทีด้วยครับขอเรียนเชิญครับ แล้วก็ท่านผู้อำนวยการกองพัฒนานักศึกษามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิครับขอเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ
เรียนท่านอธิการบดี ดิฉันในนามของคณะกรรมการดำเนินงานขอขอบคุณท่านอธิการบดีเป็นอย่างสูงที่ได้กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการบริหารธุรกิจร่วมใจสืบสานศิลปวัฒนธรรมครั้งที่ 5 ในวันนี้ ศิลปวัฒนธรรมถือเป็นเครื่องบ่งบอกถึงความเป็นชาติที่มีอารยธรรม ประเทศไทยถือเป็นประเทศที่มีศิลปวัฒนธรรมที่เป็นเอกลักษณ์ถือเป็นความภาคภูมิใจอีกอย่างหนึ่งของคนในชาติ และควรแก่การอนุรักษ์สืบสานให้คงอยู่ตลอดไป ดังนั้นเนื่องในปีพุทธศักราช 2556 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเจริญพระชนมพรรษา 86 พรรษา และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงเจริญพระชนมพรรษา 80 พรรษา คณะบริหารธุรกิจและเทคโนโลยีสารสนเทศจึงได้จัดโครงการบริหารธุรกิจร่วมใจสืบสานศิลปวัฒนธรรมครั้งที่ 5 ขึ้น โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเพื่อให้คณาจารย์นักศึกษาและประชาชนทั่วไป ได้มีส่วนร่วมในการเผยแพร่และสืบสานศิลปวัฒนธรรมอันดีงามของชาติเป็นการเผยแพร่และประชาสัมพันธ์เป็นการสร้างภาพลักษณ์อันดีงามให้แก่คณะบริหารธุรกิจและมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิ การจัดงานในครั้งนี้มีกำหนดระยะเวลาในการดำเนินงาน 3 วัน โดยในวันอังคารที่ 26 พฤศจิกายน 2556 จะมีการแสดงของนักศึกษาคณะบริหารธุรกิจและเทคโนโลยีสารสนเทศศูนย์วาสุกรี โดยสาขาวิชาการจัดการจัดการแสดงชุดรำกลองยาว สาขาวิชาระบบสารสนเทศและคอมพิวเตอร์ธุรกิจจัดการแสดงชุดเซิ้งกระโป สาขาวิชาการบัญชีจัดการแสดงชุดลูกทุ่งไทย สาขาวิชาการตลาดจัดการแสดงละครเพลงชุดรักข้ามคลอง นอกจากการจัดการแสดงต่างๆแล้วในงานเดียวกันนี้สาขาวิชาการตลาดศูนย์วาสุกรียังได้จัดโครงการ Current Issue in Marketing ครั้งที่ 5 เพื่อเป็นการบูรณาการการเรียนการสอนกับงานด้านศิลปวัฒนธรรมโดยมีการออกร้านจำหน่ายสินค้าในรูปแบบ Retro Marketing การจัดกิจกรรมทางการตลาด Event Marketing และการจัดนิทรรศการเทิดพระเกียรติด้วย นอกจากนี้ยังมีการแสดงในพิธีเปิดชุดเบญจชนนีศรีสุวรรณภูมิ โดยนักศึกษาของคณะบริหารธุรกิจ การแสดงโขนเรื่องรามเกียรติ์ตอนพระรามตามกวาง และตอนนางลอย จากวิทยาลัยนาฏศิลป์ลพบุรี เพื่อสนองพระราชสวนีสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถและการแสดงตลกจากคณะนุ้ยเชิญยิ้ม และทีมงานจากรายการก่อนบ่ายคลายเครียด ในวันพุธที่ 27 พฤศจิกายน 2556 มีการแสดงของนักศึกษาคณะบริหารธุรกิจจากศูนย์วาสุกรี ศูนย์สุพรรณบุรี ศูนย์หันตรา และศูนย์นนทบุรี การแสดงคอนเสิร์ตจากศิลปินวัฒนาอนันต์ และการแสดงลิเกร่วมสมัยจากคณะวัฒนาอนันต์ด้วย ในวันพฤหัสบดีที่ 28 พฤศจิกายน 2556 เป็นการแสดงศิลปวัฒนธรรมของนักศึกษาคณะบริหารธุรกิจจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลทั้ง 9 แห่ง การจัดงานในครั้งนี้ได้รับการสนับสนุนการดำเนินงานจากสโมสรนักศึกษา คณะบริหารธุรกิจ สาขาวิชาต่างๆ ของคณะบริหารธุรกิจ และกองบริหารทรัพยากรวาสุกรี บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ดิฉันขอเรียนเชิญท่านอธิการบดี ได้เปิดโครงการบริหารธุรกิจร่วมใจ สืบสานศิลปวัฒนธรรม ครั้งที่ 5 เป็นลำดับต่อไปขอกราบเรียนเชิญค่ะ
ท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ท่านประธานหอการค้าภาคกลางตอนบนหนึ่ง ท่านรองอธิการบดี ท่านคณบดี ท่านผู้อำนวยการสำนัก ผู้อำนวยการกอง ผู้ช่วยอธิการบดี ผู้บริหารคณาจารย์ และผู้มีเกียรติตลอดจนนักศึกษาที่รักทุกคน ก่อนอื่นต้องขอแสดงความชื่นชมต่อคณะกรรมการดำเนินงาน และ